ลองจินตนาการถึงปูอลาสก้าในวันปีใหม่ดูสิ หญิงสาวมีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งหนึ่ง นั่นคือการทานอาหารมื้อค่ำที่สมบูรณ์แบบที่สุดในวันส่งท้ายปีเก่า เพื่อนบ้านและลูกค้าต่างมอบอาหารให้เธอจนล้นหลาม แม้แต่ผู้จัดการร้านก็ยังส่งซูชิมาให้ เธอเกือบจะเอากลับมาทานแล้ว แต่สิ่งที่เธอโหยหาอย่างแท้จริงนั้นกำลังรออยู่ในตู้เย็นของเธอ นั่นคือปูหิมะ เธอทำน้ำซุปด้วยเห็ดหอม ต้นหอม เต้าหู้ และผักใบเขียว จากนั้นก็หย่อนขาปูยักษ์เหล่านั้นลงไปลวก แล้วแกะเนื้อขาปูออก มีแต่เนื้อล้วนๆ วางเรียงรายอยู่บนจาน จากนั้นเธอใช้ไม้ดันเนื้อปูออกมา และในพริบตา เนื้อปูเต็มคำก็เรียงกันเป็นแถว เธอตักมันปูสีทองออกแล้วพักไว้ จากนั้นหักขาปูออกจากตัว เธอเติมสาเกลงไปเล็กน้อย และในที่สุดน้ำจิ้มมันปูสุดหรูของเธอก็พร้อมแล้ว ทุกคำของเนื้อปูที่แน่นและมันปูที่นุ่มละมุน จับคู่กับชาข้าวบาร์เลย์ของเธอ นั่นคือความสุขที่แท้จริง จากนั้นก็ถึงคิวของปูอลาสก้า เธอคีบเนื้อปูล้นๆบนตะเกียบ แล้วจุ่มลงในซอสยูสุ เพียงคำเดียว รสชาติระเบิดออกมาเต็มปาก พอสลับมาจิ้มกับซอสต้นหอมงา ก็ได้บรรยากาศใหม่ไปอีกแบบ แม้แต่ต้นหอมที่แช่ในน้ำซุปปูยังให้รสชาติราวกับอยู่ในท้องทะเล เธอจุ่มขาปูสองขาพร้อมกันในซอส แล้วกลืนลงไปทั้งคำ เนื้อปูที่แทรกกลิ่นงาและเต้าเจี้ยวละลายอยู่บนลิ้น ทุกคำให้รสชาติที่แตกต่างกัน สำหรับนักชิมอย่างหญิงสาวแล้ว นี่คือสวรรค์อย่างแท้จริง